ณ หมู่บ้านชายทุ่งแห่งหนึ่งในภาคกลางของไทย มีบ้านไม้สองชั้นใต้ถุนสูงหลังใหญ่ตั้งอยู่เด่นกว่าบ้านอื่นๆ รอบข้าง บ้านหลังนี้เป็นของแม่แสง แม่ค้าข้าวสารผู้เคยร่ำรวยในอดีต เธอเป็นหญิงชราใจแข็ง พูดจาตรงไปตรงมา และถือตัวว่ามีศักดิ์ศรีสูงส่ง เหนือกว่าคนอื่นเพราะเคยมีทรัพย์สินและมีเชื้อดี แม่แสงมีลูกชายคนเดียวชื่อว่า เอกชัย ชายหนุ่มหน้าตาดี ขยันขันแข็ง เพิ่งกลับจากเรียนต่อในตัวจังหวัด เขาเป็นที่หมายปองของสาวๆ หลายคนในหมู่บ้าน โดยเฉพาะอ้อยจ๋า ลูกสาวกำนันผู้เพียบพร้อม ซึ่งแม่แสงหวังจะได้มาเป็นสะใภ้ แต่แล้วทุกอย่างก็พังลง เอกชัยกลับมาพร้อมหญิงสาวหน้าตาธรรมดา ผิวคล้ำแดด ผอมบางนามว่า ขวัญตา ลูกสาวชาวนาจากหมู่บ้านปลายนา ผู้ไม่มีทรัพย์สินติดตัว ไม่มีพ่อแม่ที่มีชื่อเสียง มีเพียงรอยยิ้มจริงใจและมือที่ด้านพอจับจอบเสียม แม่ครับ นี่ขวัญตา คนที่ผมจะพาแต่งงานด้วย เอกชัยพูดเสียงมั่น แม้จะรู้ว่าแม่ต้องไม่พอใจ แม่แสงเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนปลายตามองหญิงสาวแล้วแค่นหัวเราะเบาๆ ผู้หญิงแบบนี้หรือที่จะมาเป็นสะใภ้บ้านแม่แสงมือดำ ขี้ดินขี้โคลน เหมาะจะเป็นคนงาน ไม่ใช่เมียลูกแม่ แม่ครับ ขวัญตาอาจไม่มีอะไรติดตัว แต่เธอขยัน ซื่อสัตย์ ขยันแล้วไง บ้านนี้ไม่ใช่โรงทานสำหรับคนไม่มีหัวนอนปลายเท้า แม่แสงไม่ยอมรับ และทำทุกทางขัดขวาง เอกชัยไม่ยอมแพ้ เขาตัดสินใจแต่งงานกับขวัญตาโดยไม่รอความยินยอม และพาเธอมาอยู่ที่บ้านหลังใหญ่ หวังจะให้แม่ได้เห็นความดีของขวัญตาในระยะยาว แต่แม่แสงกลับใช้โอกาสนั้นเป็นเวทีในการกลั่นแกล้ง เริ่มต้นด้วยงานบ้าน งานครัว แม่แสงสั่งขวัญตาให้ตื่นตั้งแต่ตีสี่กวาดลาน ถูเรือน ซักผ้าทั้งบ้านด้วยมือโดยไม่มีน้ำยาซักผ้า สะใภ้ดีต้องอดทน ไม่ใช่นั่งกินนอนรอเหมือนผีเกาะเรือน แม่แสงตะโกนลั่นทุกครั้งที่มีชาวบ้านผ่านมา ขวัญตาไม่ตอบโต้ เธอก้มหน้าทำงานจนมือแตก หัวเข่าแตกเลือดซิบ แต่ไม่ปริปากบ่น เมื่อขวัญตาหุงข้าว แม่แสงก็จงใจเทน้ำแกงทิ้งแล้วตำหนิว่า ข้าวแข็งเหมือนหิน ใครจะกินลง ทั้งที่ข้าวนั้นสุกพอดี เมื่อเธอตัดชุดใหม่เองจากผ้าถูกๆ แม่แสงก็เยาะว่า แต่งตัวเหมือนคนจะไปเก็บเห็ด อายหมาอายแมวบ้างไหม แม้เอกชัยจะพยายามปกป้องขวัญตา แต่แม่แสงก็เอาคำว่ากตัญญูมาบีบคั้นลูกชาย ถ้ามึงยังเห็นผู้หญิงคนนั้นดีกว่าแม่ มึงก็ออกไปจากบ้านนี้เลย ขวัญตาไม่อยากให้เอกชัยต้องตัดขาดจากแม่ เธอจึงกัดฟันทนต่อไป แม้จะถูกรังเกียจดั่งคนแปลกหน้าในบ้านตัวเอง เวลาผ่านไปหลายเดือน ขวัญตายังคงทำหน้าที่สะใภ้โดยไม่มีคำขอบคุณสักคำจากแม่แสง กระทั่งวันหนึ่ง ขวัญตาล้มป่วยเพราะเหน็ดเหนื่อยเกินไป เธอไข้ขึ้นสูง นอนซมอยู่ในห้องเล็กๆ หลังครัว แต่แม่แสงกลับพูดกับเอกชัยว่า จะมาป่วยอ้อนเอาความสงสารเลอตอแหล เสียงพูดแทงใจนั้นทำให้ขวัญตาน้ำตาร่วงลงบนหมอนผืนเก่า เธอถามตัวเองในความเงียบความดีมันไม่มีค่าจริงๆ หรือในบ้านนี้ และแล้ววันที่ฝนฟ้าจะเริ่มเปลี่ยนแปลงก็มาถึง เสียงกรีดร้องจากหน้าบ้านในคืนฝนตกเสียงดังสนั่นทำให้ขวัญตาที่กำลังซมไข้สะดุ้งตื่น เสียงนั้นเป็นของแม่แสง สายฝนกระหน่ำลงมาราวกับสวรรค์ร้องไห้ ใต้ฟ้ามืดมัว เสียงร้องของแม่แสงดังก้องไปทั่วลานบ้าน ช่วยด้วย ขโมย ใครก็ได้ ช่วยด้วย เอกชัยรีบวิ่งออกจากเรือน ขวัญตาที่ยังตัวร้อนซมไข้ก็ค่อยๆ พาตัวเองลุกตามออกไปอย่างช้าๆ แม่แสงยืนอยู่กลางลาน มือยกกรงไก่เปล่าที่เพิ่งโดนงัด ไก่แจ้ตัวโปรดของเธอหายไป แม่แสงโกรธจัดหน้าแดงก่ำหายใจแรง ยังไม่ทันที่เอกชัยจะพูดอะไร แม่แสงก็ชี้นิ้วมาที่ขวัญตาทันที แกนั่นแหละ แกเอาไปขายใช่ไหม ไอ้ไก่ตัวนั้นน่ะ เห็นเงียบๆ คงอยากได้เงินละสิสะใภ้จนๆ แบบแก มันก็แค่นี้แหละ เอกชัยตาเบิกโพง แม่ ขวัญตาเพิ่งป่วย ขนาดจะเดินยังแทบไม่ไหว ป่วยก็แกล้งป่วยไง หลอกลูกฉันให้สงสาร ผู้หญิงพวกนี้มันตอแหล ขวัญตานิ่งเงียบ น้ำตาเอ่อขึ้นแต่ไม่ยอมไหล เธอไม่เถียง ไม่ร้องไห้ ไม่อ้อนวอน เธอเพียงแค่ยืนอยู่อย่างนิ่งเหมือนหิน เธอรู้ต่อให้เธอพูดอย่างไร แม่แสงก็จะไม่เชื่อ วันถัดมาแม่แสงออกอุบายอีกขั้นหนึ่ง เธอจงใจวางของหายาก สร้อยทองโบราณของตระกูล ไว้บนหิ้งบูชา แล้วแสร้งทำหาย และเช่นเคยเธอชี้เป้าไปที่ขวัญตา แกปีนขึ้นไปทำความสะอาดแต่เช้า ใช่ไหม แกมันมือไว จะล้างหนี้ตัวเองใช่ไหม กล้าดียังไงมาหยิบของในเรือน เสียงแม่แสงดังลั่น จนได้ยินไปถึงหลังวัด เด็กๆ ข้างบ้านแอบชะโงกดู ชาวบ้านที่เคยเคารพแม่แสงเริ่มตั้งคำถามกับเธอ แต่ไม่มีใครกล้าพูดออกมา ขวัญตานั่งนิ่ง ก้มหน้าไม่ตอบ เอกชัยเริ่มหมดความอดทน แม่พอได้แล้ว ผมไม่เชื่อว่าขวัญตาจะทำ แม่แสงกัดฟันแน่น ถ้ามึงไม่เชื่อแม่ มึงก็ออกไปจากบ้านนี้ เอาผู้หญิงใจดำแบบนี้ไปด้วย แม่ไม่ต้องการเห็นหน้าทั้งคู่ สุดท้ายเอกชัยจึงตัดสินใจพาขวัญตาออกจากเรือนใหญ่ พวกเขาไปปลูกกระต๊อบอยู่ชายป่าใกล้คันนา ริมลำธาร มีเพียงกระสอบข้าวสารกับจอบเสียมติดตัว แม้จะลำบากยากจน แต่ขวัญตากลับยิ้มออกครั้งแรกในรอบหลายเดือน เธอใช้เวลาทำสวน ปลูกผัก เลี้ยงไก่ใหม่จากลูกเจี๊ยบที่ชาวบ้านเมตตาแบ่งให้ ขวัญตาสู้ชีวิตแบบไม่บ่น เอกชัยช่วยตัดไม้ ทำคอกหมู สร้างเรือนน้ำฝน และปลูกบวบหน้าบ้าน เดือนผ่านเดือนจากกระต๊อบซอมซ่อ กลายเป็นบ้านดินอบอุ่น มีน้ำใจหล่อเลี้ยงเป็นเสาเอก แต่แม่แสงที่คิดว่าทั้งคู่จะอดตาย กลับต้องตกใจเมื่อชาวบ้านพูดถึงขวัญตาอย่างชื่นชม นางนั่นนะ ถึงจนแต่ขยันจริงๆ หน้าดำตัวดำแต่ใจงาม ปลูกผักแจกวัด แจกคนเฒ่า คนแก่ไม่คิดเงินเลย แม่แสงได้ยินคำพวกนี้เข้าไปทุกวัน หัวใจเธอก็เริ่มวูบวาบอย่างแปลกประหลาด แต่สิ่งที่เธอไม่รู้เลยก็คือภัยครั้งใหม่กำลังจะมา เมื่ออ้อยจ๋า ลูกสาวกำนันผู้ที่แม่แสงเคยหมายตาให้เป็นสะใภ้เดินทางกลับมาจากกรุงเทพพร้อมบางอย่างในใจที่ไม่ใช่แค่ความคิดถึง เธอจ้องจะทวงทุกอย่างคืน ลมร้อนต้นเดือนมีนา พัดเอาฝุ่นแดงปลิวว่อนไปทั่วหมู่บ้าน เสียงชะลอมไม้กระทบกันแกกๆข้างร้านโชห่วยดังอย่างแผ่วเบา แต่เสียงกระซิบของชาวบ้านกลับดังขึ้นเรื่อยๆ เมื่อรถเก๋งคันหนึ่งแล่นเข้ามาในหมู่บ้าน หญิงสาวผิวขาวจัดแต่งตัวทันสมัย สวมแว่นดำราคาแพง เปิดประตูลงจากรถด้วยท่าทางมั่นใจ เธอคือ อ้อยจ๋า ลูกสาวกำนันทองคำ ซึ่งแม่แสงเคยตั้งใจจะให้แต่งกับเอกชัย คุณอ้อยกลับมาแล้วเหรอ ได้ข่าวไปทำงานกรุงเทพ กลับมาแค่ชั่วคราวค่ะ เบื่อฝุ่นกรุงนิดหน่อย แม้จะยิ้มให้ทุกคน แต่ดวงตาของอ้อยจ๋ากลับมองทะลุผ่านผู้คน ไปยังทุ่งนาหลังหมู่บ้าน ที่นั่นคือที่ตั้งของกระต๊อบหลังเล็ก ที่ขวัญตาอาศัยอยู่กับเอกชัย อ้อยจ๋ารู้สึกเสียหน้าในวันที่เอกชัยเลือกหญิงชาวนาแทนเธอ แต่วันนี้เธอกลับมาพร้อมความตั้งใจใหม่ เอาทุกอย่างกลับคืน ในคืนนั้น เธอแวะไปหาแม่แสง นั่งสนทนาใต้เรือนไม้เสียงเบา ป้าแสง ฉันยังไม่ลืมเรื่องที่ป้าเคยอยากให้ฉันเป็นสะใภ้หรอกนะ แม่แสงทอดถอนใจ มันสายไปแล้วละลูก ขวัญตามันจับเอกชัยได้แล้ว คนอย่างมันน่ะ มารยาหญิงนัก อ้อยจ๋าแค่นหัวเราะ ไม่เป็นไรค่ะ แค่มารยานิดหน่อย ฉันก็มี ทั้งสองสบตากันอย่างรู้กัน วันถัดมา ขวัญตาเดินเก็บฟักทองริมคันนาเพื่อนำไปแจกวัด กลับต้องพบว่าแปลงผักของตนถูกเหยียบย่ำเละเทะ เสาไม้ถูกหัก ใบไม้ถูกเผา ขวัญตานั่งทรุดร้องไห้เงียบๆ เอกชัยรีบตามมาเห็นภาพก็ตกใจจนพูดไม่ออก ใครมันทำแบบนี้ เขาโกรธจัด ไม่นานข่าวก็ลือกันทั่ว ขวัญตาใช้ปุ๋ยเคมีแรง ทำให้ผักเน่าตายหมด เลยโกรธเลยเผาเอง นางมันแรงนะ เห็นเงียบๆ แต่เจ้าแผน ขวัญตานิ่งเงียบอีกครั้ง ไม่ปฏิเสธ ไม่แย้งใคร แต่ภายในใจกลับเต็มไปด้วยคำถาม ใครกันที่ใส่ร้ายเธอและเพื่ออะไร คำตอบมาถึงเร็วเกินคาด วันหนึ่ง ขวัญตาถูกเชิญไปยังศาลาวัด โดยหลวงตาและผู้ใหญ่บ้านเรียกเธอไปสอบถามเรื่องผักแจกวัดที่ว่ามีคนกินแล้ว ปวดท้อง แม้จะไม่มีหลักฐานชัดเจน แต่คำกล่าวหานี้ทำให้ศรัทธาของชาวบ้านเริ่มสั่นคลอน ขวัญตากลับถึงบ้านในเย็นวันนั้น เจอใบไม้เสียบไว้หน้าประตู เขียนด้วยลายมือหวัดๆว่า มึงไม่คู่ควรอยู่ที่นี่ ขวัญตาแทบจะทรุดตรงนั้น เธอหันกลับไปมองบ้านดินเล็กๆ ที่สร้างขึ้นด้วยน้ำพักน้ำแรงของตนกับเอกชัย บ้านที่ไม่มีหรูหราแต่อบอุ่นด้วยรัก แต่วันนี้บ้านนี้กำลังจะถูกรื้อทิ้งด้วยมือคนอื่น ด้านแม่แสงเองก็เริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลง หลังจากที่ขวัญตาออกจากบ้าน เอกชัยก็ไม่เคยกลับไปเยี่ยมแม่อีกเลย เงินที่เคยส่งให้ก็หยุดลง ความเงียบในบ้านใหญ่เริ่มอึดอัดและหนาวเหน็บ ข้างบ้านเริ่มนินทา แม่แสงหน่าใจร้ายไล่ลูกใกล้เมียออกจากบ้าน และเมื่อแม่แสงล้มในห้องน้ำ ไม่มีใครรู้เธอต้องคลานไปหยิบโทรศัพท์ด้วยตัวเอง น้ำตาหญิงชราร่วงเงียบๆ แต่ปากยังไม่ยอมรับความผิดพลาด ในขณะที่ขวัญตากำลังจะยอมถอย อ้อยจ๋ากลับยื่นข้อเสนอสุดท้ายให้เอกชัย มาอยู่กับฉันสิ บ้านที่กรุงเทพยังว่าง ฉันจะให้โอกาสใหม่ทั้งหมดโดยไม่มีผู้หญิงชาวนาเกาะขาแบบนั้น เอกชัยจ้องหน้าเธอนิ่ง ขวัญตาอาจไม่มีอะไรแต่น้ำใจของเธอซื้อไม่ได้ด้วยเงินพันล้าน และในคืนนั้นเอง ไฟไม่ลุกขึ้นจากแปลงผักข้างกระต๊อบ ขวัญตากับเอกชัยตื่นกลางดึก พยายามดับไฟอย่างบ้าคลั่ง เธอไม่รู้เลยว่านี่ไม่ใช่อุบัติเหตุ แต่มันคือจุดเริ่มต้นของการไล่ล่าที่แท้จริง ไฟที่ลุกท่วมแปลงผักตอนกลางคืนเผาผลาญไม่เพียงแต่พืชพันธุ์แต่มันเผาทั้งใจของขวัญตา เธอกับเอกชัยช่วยกันดับไฟจนมือพอง กลิ่นควันไม่ติดเสื้อผ้าจนขมคอ ขวัญตาทรุดลงข้างๆ ซากฟักทองไม่เกรียม ดวงตาไม่มีน้ำตาเหลือแล้ว มีแต่ความว่างเปล่า เอกชัยกอดเธอแน่น เราจะเริ่มใหม่ ไม่ว่ากี่ครั้ง ฉันจะไม่ปล่อยให้เธอสู้คนเดียวอีกแล้ว แม้ทั้งคู่จะตั้งใจจะสู้อีกครั้ง แต่ในเช้าวันรุ่งขึ้นก็มีข่าวที่เกือบทำลายความตั้งใจทั้งหมด อ้อยจ๋าเอาเอกสารปลอม ไปยื่นกับทางองค์การบริหารหมู่บ้าน กล่าวหาว่าขวัญตาบุกรุกพื้นที่ของรัฐ ใช้พื้นที่ป่าชุ่มน้ำปลูกบ้านโดยไม่ขออนุญาต เรื่องถูกขยายใหญ่โต มีคำสั่งให้รื้อกระต๊อบภายในเจ็ดวัน มึงมันก็แค่สะใภ้จน ไม่มีศักดิ์ ไม่มีสิทธิ์ เสียงอ้อยจ๋าเยาะหยันในศาลาหมู่บ้านขณะที่อ่านหนังสือแจ้งต่อหน้าชาวบ้านหลายคน แต่สิ่งที่เธอไม่รู้คือ ในหมู่ชาวบ้านที่ยืนเงียบอยู่นั้น เริ่มมีเสียงกระซิบจากคนแก่หลังวัด นางขวัญตามันไม่ได้ทำอะไรผิด แล้วนี่มันใช่ที่ป่าชุ่มน้ำจริงหรือ เสียงเหล่านั้นเบา แต่ค่อยๆดังขึ้น เย็นวันหนึ่งหลังข่าวลือกระต๊อบ ขวัญตาเดินกลับจากวัดด้วยเท้าช้าๆ เธอไม่ได้หวังให้ใครเข้าใจ เธอแค่อยากทำความดีเงียบๆอย่างที่เคย แต่ระหว่างทางหญิงชราคนหนึ่งที่นั่งยองนั่งยองริมทางเรียกเธอไว้ แม่หนูรอเดี๋ยว ขวัญตาหันไปเห็นยายผ่องคนที่เธอเคยหาบน้ำให้ทุกวันตอนหน้าร้อน ยายผ่องล้วงมือออกจากเสื้อ ยื่นซองเก่าๆหนึ่งซองให้ ของที่แม่หนูเคยหาบมาให้ฉัน ช่วยฉันไว้หลายค่า ถึงเวลาแล้วที่ฉันต้องช่วยหนูคืนบ้าง ขวัญตารับมาอย่างงงๆ เปิดออกดู ภายในเป็นเอกสารเก่าหลายแผ่น มีตาผู้ใหญ่บ้านรุ่นก่อน ระบุชัดเจนว่าพื้นที่บ้านดินของขวัญตา ได้รับอนุญาตให้ตั้งถาวรสำหรับใช้ชีวิตและทำการเกษตร โดยไม่ผิดกฎหมาย แม่แสงเมื่อก่อนยังเคยขอลายเซ็นเองกับมือ ยายผ่องพูดเสียงเบา ขวัญตาน้ำตาซึมทันที ด้านแม่แสง เธอเริ่มป่วยเรื้อรัง เจ็บแน่นหน้าอกบ่อยๆ ต้องหาคนไปวัดให้ หลายคนแอบเมินหน้าเพราะเรื่องเก่าๆที่เธอทำกับขวัญตา แม้แต่คนรับใช้ก็ทยอยลาออก เพราะทนความจู้จี้และโมโหร้ายไม่ไหว อยู่ๆวันหนึ่ง เธอได้ยินเสียงเคาะประตูเบาๆ ขวัญตามายืนอยู่หน้าบ้าน แม่แสงขวัญมาเอาเอกสารที่แม่เคยทำไว้เรื่องที่ดิน หนูไม่ได้จะเอาอะไร แค่อยากอยู่โดยไม่ต้องหลบหลบซ่อนซ่อน แม่แสงยังไม่พูดอะไร แต่แววตาสะดุ้ง เหมือนถูกจี้ใจดำ และแม่ ขวัญตาหันไปมองตรง ขวัญไม่ได้มาขอความเมตตา ขวัญมาเตือนว่าไฟที่เผาหนูวันนั้น ไม่ใช่ไฟของไม้แต่เป็นไฟจากใจคน แม่แสงตาแข็งค้าง เรื่องราวกลับตาลปัตรในวันถัดมา เมื่อขวัญตานำเอกสารพร้อมลายเซ็นผู้ใหญ่บ้านรุ่นเก่าไปแสดงต่อหน้าชาวบ้านและเจ้าหน้าที่ ปรากฏว่าเอกสารของอ้อยจ๋าเป็นของปลอม มีร่องรอยลบแก้ไขและไม่มีการบันทึกในหมู่บ้านจริง เสียงอืออาในหมู่บ้านดังก้อง เล่นกันสกปรกแบบนี้เลยเหรอ อ้อยจ๋าถูกเรียกสอบ เอกชัยกับขวัญตาได้รับคำขอโทษเป็นลายลักษณ์อักษร และมีคำสั่งยกเลิกการรื้อถอนทันที ในคืนวันนั้นหลังกลับจากงานบุญวัดหมู่บ้าน ขวัญตาหันไปมองฟ้าสีม่วงคล้ำ ก่อนจะได้ยินเสียงเรียกแหบผ้าเบาๆ จากท้ายรั้ว แม่แสงยืนอยู่ในความมืด มือหนึ่งเกาะเสาไม้ อีกมือถือขวดน้ำมันนวด ขวัญแม่ขาเจ็บเดินไม่ไหว เสียงนั้นไม่ดุไม่เสียดสีแต่กลับเหมือนเสียงของคนขอโอกาส ขวัญตาชะงักแล้วตัดสินใจเดินไปช้าๆ เธอรับขวดน้ำมันนั้นและนั่งลงตรงเท้าแม่เงียบๆ มือค่อยๆ ถูนวด ขณะที่แม่แสงน้ำตาไหลเงียบไม่รู้ตัว เช้าวันหนึ่งในฤดูฝน เสียงฝนโปรยเม็ดเบาๆ ทาบทอลงบนหลังคาสังกะสีของบ้านหลังเล็กที่ทอด้วยความรัก กลิ่นดินเปียกลอยเข้ามาแตะจมูก เอกชัยตื่นขึ้นมาเห็นขวัญตานั่งมองนาข้าวเขียวชอุ่มจากระเบียงเล็กๆ ดวงตาเธอสงบแต่มันไม่ใช่ความยอมแพ้ มันคือความเข้มแข็งหลังการถูกทดสอบจนถึงขีดสุด หลังเหตุการณ์เปิดโปงเอกสารปลอมของอ้อยจ๋า ชาวบ้านเริ่มเปิดใจและพูดถึงความดีของขวัญตามากขึ้น ทุกคนเริ่มเห็นแล้วว่า ใต้เสื้อผ้าสีซีดกับบ้านดินหลังเล็กคือหญิงสาวที่อดทน อ่อนน้อม และเต็มไปด้วยเมตตา แต่ความสงบไม่ได้อยู่ได้นาน วันหนึ่งมีคนพบอ้อยจ๋าเสียสติ เดินร้องไห้กลางตลาด พูดคนเดียวว่ามันเอาทุกอย่างไปจากฉัน ทั้งรัก ทั้งศักดิ์ศรี ฉันไม่เหลืออะไรแล้ว เธอถูกนำตัวไปอยู่กับญาติที่ต่างจังหวัด ทิ้งไว้เพียงชื่อเสียงอันมัวหมอง และบทเรียนหนึ่งให้ชาวบ้านได้เรียนรู้ว่า ความร่ำรวยไม่ใช่คำตอบของศักดิ์ศรี แม่แสงหลังจากได้ขวัญตาช่วยนวดช่วยดูแลทุกวัน สุขภาพเธอเริ่มดีขึ้นอย่างช้าๆ สิ่งที่น่าแปลกคือ แม่แสงไม่เคยขอบคุณเป็นคำพูด แต่ทุกวันจะมีผักลวก ปลาย่าง หรือขนมไทยวางไว้หน้าบ้านดินของขวัญตาเสมอ ขวัญตาไม่เคยพูดอะไร ได้แต่ยิ้มบางๆ แล้วเก็บใส่ตะกร้าอย่างเข้าใจ วันหนึ่ง เอกชัยนั่งซ่อมแคร่ไม้ใต้ถุนบ้าน ขวัญตาถือถังน้ำผ่านมาพอดี แม่แสงเดินเข้ามาเงียบๆ ก่อนจะเอ่ยขึ้นเบาๆ เอกแม่คิดถึงเจ้าขวัญ เอกชัยชะงัก มือที่จับสว่านหยุดลง แต่แม่ก็ไม่เคยกล้าพูด เพราะกลัวศักดิ์ศรีแม่จะดูแย่ เอกชัยหันไปสบตาแม่ แล้วพูดเพียงประโยคเดียว ศักดิ์ศรีที่แท้จริงคือการยอมรับในความผิดแล้วเริ่มต้นใหม่ แม่พร้อมหรือยัง แม่แสงไม่ตอบ แต่ในเย็นวันนั้น เธอเป็นฝ่ายเดินไปที่บ้านดินของขวัญตาและเคาะประตูเบาๆ เมื่อขวัญตาเปิดออก แม่แสงก็ยื่นกระดาษแผ่นหนึ่งให้ เป็นโฉนดที่ดินผืนหนึ่งข้างวัด นี่คือที่ดินของแม่ตั้งใจจะเก็บไว้ขายให้หลานคนอื่น แต่แม่ว่ามันควรเป็นของผู้หญิงที่อดทนอย่างหนู ขวัญตาถึงกับพูดไม่ออก แม่แสงยังคงถือสักไม่พูดคำว่าขอโทษตรงๆ แต่แววตาของเธออ่อนลงกว่าที่เคยเป็นมาตลอดชีวิต หลายปีผ่านไป ขวัญตากับเอกชัยสร้างบ้านไม้หลังใหม่บนที่ดินแปลงนั้น เปิดเป็นศูนย์เรียนรู้เกษตรธรรมชาติให้เด็กๆ และชาวบ้านเข้ามาเรียนรู้ แม่แสงย้ายมาอยู่ใกล้ๆ กลายเป็นยายแสง ผู้ใจดีในสายตาเด็กๆ คนใหม่ๆ ไม่มีใครรู้เรื่องในอดีต ไม่มีใครพูดถึงเรื่องสะใภ้จน เพราะเรื่องนั้นกลายเป็นแค่เงาที่ลับไปกับฝน ก่อนแม่แสงจากไปในวัยชรา เธอเรียกขวัญตาเข้าไปหา มือเหี่ยวยื่นมาแตะมือสะใภ้อย่างแผ่วเบา แล้วพูดเบาๆว่า แม่เคยผิดกับลูกมาก แต่แม่ดีใจที่วันนี้ลูกยังอยู่ข้างๆ ขวัญตาน้ำตาร่วงอย่างเงียบงัน เธอกุมมือแม่แน่น แล้วตอบว่า ขวัญไม่เคยทิ้งใครไม่ว่าจะจน หรือรวยแม่เองก็เช่นกัน และตั้งแต่นั้น เรื่องราวของหญิงสาวที่ครั้งหนึ่งถูกรังเกียจเพราะจน กลับกลายเป็นเรื่องราวของความอดทน เมตตา และชัยชนะของหัวใจ ที่เปลี่ยนทั้งชีวิตตนเอง และชีวิตของคนรอบข้าง ไปตลอดกาล